ไปแล้วไปแล้ว ก็ให้น้าหน่อย เอ้ยอย่าบังสิ เสียโฉมหมด
ต้องถ่ายใหม่ ต่อไปกูไม่ต้องถือแล้ว
สลับกันบ้างดิ พวกคุณยังไม่เคยถ่ายเลย
ไม่ให้มือ
พวกคุณยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
แล้วพี่ไม่ถือหรอก
หน้าโพอินเดียนะ
ก็วัวกระโดดด้วยกระโดดไปนะก่อนไข่เลยไม่แก่
เออ ไอไอตัวไอตัวไอตัวข้างหลังอะมันมันมันต้องเดิน
จะล้ม
มีตัวหนึ่งใกล้จะล้มแล้วนะ
แล้วไหนวะ เออเออจริงด้วย
มันจะมีตัวหนึ่งที่ล้มอ่ะ มันพยายาม
มันจะมีตัวหนึ่งที่ขาเจ็บอ่ะ
ไอไอตัวที่สองมันก็ตัวที่สี่
ก็ก็แยกแยก นี่ตัวสุดท้ายวิ่งช้ากว่าใครเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตัวตัวก็ตัวสุดท้ายมันต้องเดิน ตัวสุดท้ายมันต้องเดิน
ตัวข้างหน้า
ตัวข้างหน้ามันต้องวิ่งไงมึงไม่เห็นเหรอ
ก็เชือกตรงนั้นมันเป็นแรก
ไม่ใช่ ไอตรงข้างหลังอะ ไอข้างหลังไอไอตรงเฮ้ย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 วัววัวคอเคสวัวคอเคส
เลย